สวัสดีครับอยู่กับช่องยามว่างแบบณัฐณัฐนะครับ วันนี้เรามากินข้าวกันมาดูว่าวันนี้แม่เราทำอะไรมากินบ้าง สิ่งแรก แกงจืดนะครับ น้ำพริกนะครับ แล้วก็ผักลวกแล้วก็ผักสด อันนี้น่าจะเป็น ไข่ต้ม เหมือนกันหรือเปล่า ไข่ต้มนะครับ เรามาเปิดกินกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราแกะเสร็จแล้วเราเริ่มกินกันมาครับ Enjoy ลวก มาครับน้ำพริก พร้อมกับ ผักสดนะครับพร้อมกับผักสดนะครับมาครับ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ไก่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คือการกินของผมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะห่อไม่มิดหรอกครับ แล้วเข้าปากสิครับรออะไรกันล่ะ ไก่ต้มครับไป อันนี้แบบสุกนะ แบบสุกนะ ก่อนที่จะกินกัน ก่อนที่จะกินกันใส่น้ำพริกไปด้วย นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ผักสดไป อร่อย สุดยอด อร่อยสุดยอดทุกคน เรามาชิมน้ำกันดีกว่าเพราะว่าเรากินเนื้อไปเยอะเลยใช่ไหมเรามาชิมน้ำกัน เดี๋ยวนะครับน้ำซุป อร่อยมาก อร่อย โอเคทุกคน ตัดภาพตอนที่ผมกินเสร็จเลยแล้วก็ล้าง พวกนี้เสร็จเลยก็ได้ไป
โอเคทุกคนตอนนี้ผมล้างแอลกอฮอล์ละ ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับส่วนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย